รีวิวการซิ่วแบบไม่ต้องไปสอบใหม่ทำยังไง เดี๋ยวเรามาลองฟังดูกันเนาะว่ามันทำยังไงได้บ้าง EP นี้มันเป็น EP ที่น้อยคนนะที่จะรู้ พี่ก็เพิ่งรู้ตอนที่พี่อยู่มหาลัยแล้ว เขาเรียกว่าการซิ่วแบบ ไม่ต้องไปสอบกับรุ่นน้อง แต่ว่าใช้เกรดที่เราเรียนอยู่ตอนปีหนึ่งนั่นแหละค่ะ ยื่นเนาะอย่างอันแรกอะคือมันเป็นการย้ายสาขาที่เรียนในคณะเดิม คือเราสามารถย้ายสาขาที่เรียนได้นะ อันนี้น้อยคนมากที่จะรู้จริงๆ อย่างสมมติพี่เรียนวิศวะใช่ไหม แล้วพี่อยากเกิดอยากขอย้ายสาขาได้ไหม พี่อยากเปลี่ยนจาก IE ไปเป็นเด็กคอมอะเด็กเขาเรียกอะไรนะ สาขาคอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็สาขาไฟฟ้า วิศวะไฟฟ้าอะไรเงี้ย น้องๆพอจะคุ้นๆกันไหม ถ้าใครไม่รู้จักวิศวกรไฟฟ้าหรือว่าโยธาหรือคอมพิวเตอร์หรือ IE อะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ไว้บอกพี่ก็ได้นะ พี่จะได้รู้ว่าน้องยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวพี่จะทำรีวิวแต่ละสาขาไว้ให้มาต่อกันเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากย้ายข้ามสาขาในคณะเดิมเนี่ย เราสามารถ ไปแจ้งที่หน่วย พัฒนานักศึกษาได้ คือแต่ละคณะมันมีแบบนี้ทุกมหาลัยเลย น้องๆเข้าไปบอกรุ่นพี่เขา ไม่ใช่รุ่นพี่สิ เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เนาะ แล้วก็เดินเข้าไปบอกเขาว่า พี่คะ หนูอยากเข้ามาปรึกษาจังเลยค่ะ ว่าหนูอยากย้ายสาขาเนี่ย หนูจะควรทำยังไงได้บ้างหรอคะ หนูควรถามตั้งแต่หนูอยู่ปีหนึ่งนะคะ และทางที่ดีนะคะ ถ้าน้องอยากแค่ย้ายสาขาน่ะ พี่แนะนำว่าให้น้องสะสมเกรดเฉลี่ยของน้องไว้ดีๆ แต่พี่ที่พี่กล้าฟันธง 100% คือของมข.สามารถย้ายได้นะคะ แต่ม.อื่นพี่ไม่แน่ใจในข้อมูลเนาะ แต่ถ้ายังไงเนี่ยพี่ก็อยากให้น้องไปปรึกษารุ่นพี่ ในคณะนั้นม.นั้นโดยตรง แต่ถ้าน้องไม่แน่ใจแล้วน้องไม่รู้จัก connection ภายในน้องถามพี่ก็ได้ เพราะว่าพี่ก็มีเพื่อนอยู่หลายม.เดี๋ยวพี่ช่วยฝากถามให้ได้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าน้องคนไหนที่เข้าเรียนที่มข.เนาะก็ มี trick แบบนี้นะ รู้ไว้ก็ดี แต่ว่าเงื่อนไขพิเศษก็คือเขารับแค่ไม่กี่คนนะคะ ต่อสาขา อย่างสมมติเขาให้โควต้า 1 ปี จะย้ายได้ไม่เกิน 10 คน ย้ายไปสาขานี้ มันจะเวียนกันอะ ย้ายจากสาขา A ไปสาขา B ย้ายจากสาขา B มาสาขา C อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนย้ายได้แค่1สาขาเท่านั้น โอเคไหม ให้สิทธิ์ได้แค่1ครั้ง แล้วเราก็ต้องให้เหตุผลกับอาจารย์ไปว่า เราอยากย้ายเพราะอะไร แล้วก็เตรียมเหตุผลมาให้ดีๆนะคะ น้องของพี่หลายคน แล้วก็เพื่อนพี่หลายคนเนี่ยย้าย แล้วเขาก็ให้เหตุผลไปว่า อ๋อ หนูอ่ะก็เพิ่งรู้ว่าหนูถนัดวิชานี้ โอ้โห เสียงรถมาดังมากเลยขอโทษนะคะ <laughs> อันนี้คืออัดแบบสดๆจริงๆ พี่จะมาเล่าให้ฟังต่อ อ่ะ เริ่ม แล้วทีเนี้ยบางคนน่ะ เขาก็ เอ้ย เจออาชีพในฝันแล้ว เขาไปฟังรุ่นพี่เล่าให้ฟัง เอ้ย วิศวกรไฟฟ้าเงินดีนะ วิศวะคอมพิวเตอร์เงินดีนะ แล้วหนูก็เลยแบบไปลองศึกษาอะไรเงี้ย เรียนออนไลน์มา แล้วหนูก็ โอ๊ย หนูรู้สึกว่าหัวหนูไม่ด้านนี้ค่ะอาจารย์ เราบอกเหตุผลแบบนี้กับอาจารย์ไป แล้วก็ยื่นกับเกรดเฉลี่ยของเรา เขาก็จะดูว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยต้องมากกว่า3นะคะ อันนี้พี่ ขอแบบนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเขาจะเรียงตามลำดับเกรดเฉลี่ยของน้อง ว่าน้องเรียนไหวไหม ถ้าน้องจะย้ายสาขา เพราะว่าการย้ายสาขาหนึ่งครั้งอ่ะ บางครั้งเราก็ต้องแทบจะไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยเขามีวิชาเรียนไม่เหมือนกัน วิชาที่เราสามารถโอนได้ก็คือวิชาที่เราเรียนรวมกันทุกสาขา พี่จะพูดแบบกว้างๆแล้วกัน คือพอเข้าไปตอนปีหนึ่งใช่ไหม เราอ่ะจะเรียนเหมือนกันหลายวิชามาก แต่พอขึ้นเทอม2เท่านั้นแหละ มันจะเริ่มแตกย่อยแล้ว แตกย่อยไปวิชาเอกของตัวเอง คือที่มข.มันดีอย่างหนึ่งอ่ะ เขาจะให้เราเริ่มสัมผัสวิชาของวิชาเอก แล้วก็วิชาสาขา วิชา ของคณะได้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ก็ถึงบอกไงว่าวิศวะเรียนหนักอยู่ เนาะ มันก็ทำให้เราช่วย guideline แล้วก็เตรียมตัวได้ไวขึ้น แต่บางคนมาย้ายสาขาตอนที่อยู่ปี3อย่างเงี้ยก็อาจจะหนักแล้ว แทบจะไม่ทันแล้ว ก็เหมือนเรียนซ้ำไปอีก1ปี แต่ก็ยังดีกว่าไปสอบเข้ามหาลัยใหม่อีกรอบนึง ที่มันจะต้องไปนั่งอ่านตั้งแต่ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ PAT 1 PAT 2อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นหนักกว่า พี่ก็ คิดว่านะ สำหรับพี่นะ การย้ายสาขา มันก็ดีกว่าที่จะต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมด แล้วถ้าเกิดใครอยากฟังการย้ายคณะ แต่ยังอยู่ในมหาลัยเดิมเนี่ย ก็ติดตามต่อที่ EP ที่ 4 นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ใครสนใจคอร์สเรียนก็กดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกันนะคะ และถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากถามพี่โดยตรง ก็ inbox หรือถามที่ใต้คอมเมนต์ YouTube ก็ได้เหมือนกันเนาะ บ๊ายบาย จริงๆแล้ว